มีเป้าหมายที่ชัดเจนไง
บ้านต้นไม้ของแม่เขา
มีเป้าหมายที่ชัดเจนไง
คือมีเป้าหมายแต่ไปไม่ถึงสักที
เฮ้ยต้องค่อยๆไป
ระหว่างทางอุปสรรคเยอะเกิน <laughs> คือเอาจริงว่าเราก็มีเป้าหมายในชีวิตเราเนี่ยคือแบบว่าโอเคแล้ววันหนึ่งเนี้ยเราอยากจะไปตามหมู่บ้านชนเผ่าหรือชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ใน
อืม
พื้นบ้านเราอ่ะมันก็เป็นเป้าหมายของเรานะคือได้เที่ยวด้วยได้ทำคอนเทนต์ด้วย
ใช่ อ่า
แล้วก็สนุก
เหมือน เหมือนที่เที่ยวนั่นแหละแต่ก็มีสาระ อืมได้ประโยชน์ <laughs>
มีสาระไหมไม่รู้ล่ะ เพราะปกติเราก็วิกิพีเดียเอา
อือฮึ
<laughs> คือเราก็ไม่ค่อยรู้แต่ปกติถ้าเราไปที่ไหนก็ตามอ่ะส่วนใหญ่ก็เราก็จะให้คนในพื้นที่เล่าให้ฟัง
อือฮึ
ก็เลยมันเป็นที่มาของเขาว่าเล่าเรื่อง Dekdoistories เนี่ยมันเหมือนเราเล่าเรื่องด้วยแล้วก็เราฟังเรื่องเล่าของคนอื่นด้วย
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น มันเป็นธรรมชาตินะเป็น บ่อน้ำร้อน
อันนี้คือน้ำร้อนเหรอ
อ่า ตัวลำธารเนี่ยมันเป็นน้ำปกติธรรมดา แต่น้ำร้อนเนี่ยมันจะมาจากด้านเนี้ย แล้วทีนี้เขา อ่า ก็จะทำวงบ่อนะสำหรับคนที่อยากจะแช่แบบธรรมชาติ ก็สามารถไปแช่ได้
นะจ๊ะ มันเป็นบ้านชุมจันทร์อย่างนะจ๊ะ
อ๋อ ก็คือในพื้นที่นี้ก็จะมีหลายเจ้า
มันแม่นมันมีสองเจ้า สองเจ้าสามเจ้าสี่เจ้าไป
อ๋อก็คืออยู่ในรั้วเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
สี่เจ้า แม่น่ะเป็นในรั้วกันนะ